สวัสดีครับ ร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ ลูกค้าส่ง oppo a37 มา อัปเดตเป็นเวอร์ชัน10 นะครับ เพราะว่าเวอร์ชันเก่า มันไม่สามารถที่จะดาวน์โหลด YouTube ได้นะครับ ตอนนี้ก็อัปเดตเป็นเวอร์ชัน10 เรียบร้อยแล้วนะครับ Android 10 แล้ว ของคุณศักดิ์นะครับ ส่งมาจากจังหวัด อันนี้ตอนแกะกล่องนะครับ สภาพก็ตามนี้นะ เช็คเครื่องให้ก่อนทำนะครับ มา หลังจากทำแล้วนะครับ ผมได้ทำการติดตั้งโปรแกรมเบื้องต้นไว้ โปรแกรมพวกนี้นะครับ สามารถลบได้นะครับ แล้วก็โหลดใหม่ได้ตามสบายเลยนะครับ ส่วนอีเมลนะครับ อีเมลภายในเครื่องเนี่ย ผมติดตั้งเป็นอีเมลของทางร้านไว้ เป็นอีเมลที่ใส่ให้กับลูกค้าทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้อีเมลตัวนี้นะครับ ก็เข้าไปลบนะครับ เข้าไปจัดการบัญชีนะ แล้วก็ลบได้เลยนะครับ จัดการบัญชีในอุปกรณ์นี้นะครับ ลบอีเมลเนี่ยตรงนี้ออกไปนะครับ อีเมลทางร้าน แล้วก็ใส่อีเมลของตัวเองได้เลยนะครับ นี่ลบออกได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะใช้นี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่สะดวก เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะ LINE ครับ LINE เข้าได้นะครับ ใส่รหัสของตัวเองเลย Facebook นะครับ Facebook ก็เข้าได้ใช้งานได้นะครับ Messenger เข้าได้นะครับ YouTube แหมตัวสำคัญเนี่ยครับ นี่ ลองเล่นดูครับ เล่นได้นะครับ เนี่ยลองเป็นคลิปดู เล่นได้นะครับ แล้วก็ลอง TikTok มี TikTok นะครับ
ไปกันเลย
ใช้งานได้นะครับ ในตัวสำคัญใน YouTube นะ ก็ใช้งานได้นะครับ
เปราะบาง
โอเค
ผู้ที่
ประมาณนี้ ใครที่สนใจติดต่อ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ ขอบคุณครับ